สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องจะแรมพระหลุดหลักร้อย มีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่พี่ FC เช่นเคยนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสี่สิบสี่รายการ ชมเปิดชอบสะดุดตาทักหาติดต่อ น้องแรมได้เลยนะ มีแต่แบบโอนนะพี่ปลายทางไม่มีนะ คนไหนโอนก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะ ส่งรูปให้ดูเงียบ ช้าเงียบ ขายคนอื่นนะพี่นะ จะมาว่าที่หลังไม่ได้นะพี่ถือแต่ว่าก่อนจะทักพี่ต้องดูเรียบร้อยแล้วนะพี่นะ แล้วก็ชอบพร้อมปิดเลยนะพี่นะ บางคนก็ส่งรูปโน่นข้ามวันพี่ ส่งรูปขอเลขบัญชีข้ามวันแล้วยังไม่โอนเลยนะพี่นะ เนี่ยจะจะมาว่าน้องจะแรมโหดจนป่านนี้ยังไม่โอนนะสองวันนะพี่ ดูสิน่ารำคาญนะ เอาฝากพี่พี่ FC นะ ชอบบอก อี พี บอกหมายเลขให้ถูกต้องนะทักหาน้องแรมเลย งดต่องดจองนะพี่นะ ต่อไปหมายเลขที่หนึ่งนี่เรามาชมหมายเลขที่หนึ่งกันได้เลยพญานกอินทรีเป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่นะพร้อมสร้อย งดต่องดจองคนไหนพร้อมโอนทักมาหาน้องเจแรมได้เลยนะพี่นะนี่ค่ะปิดได้เลยอันนี้สวยเนี่ยเนี่ยนกพญาไอ้พญานกอินทรีอ่ะเป็นเนื้อไอ้ทองเหลืองเก่า ต่อไปหมายเลขที่สองนี่ค่ะ อันนี้ไม้แกะ หลังยันนะพี่นะมีรอยจานด้วยอยู่ด้านหลังพี่ไม้งิ้วดำเหมือนชินราชเลยไม้งิ้วดำพี่ไม้งิ้วดำต่อไปหมายเลขที่สามหมายเลขที่สามอันนี้อันนี้อันนี้เหรียญอ๋อนี่เหรียญหลวงพ่อพัดหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนรุ่นเก่าห้าหรืออะไรนี่เนี่ยปิดได้เลยงดต่องดจอง ต่อไปหมายเลขที่สี่สมเด็จวัดเกตเจ็ดชั้นนะพี่นะหมายเลขที่สี่นี่ค่ะถ้าขาได้นะพี่นะคนไหนต่างพื้นที่เสียค่าส่งนะพี่นะต่อไปหมายเลขที่ห้าสมเด็จพระนเรศวรนี่ค่ะหมายเลขที่ห้าต่อไปหมายเลขที่หกหลวงพ่อน้อยรูปหล่อหลวงพ่อน้อยนี่ค่ะรูปหล่อหลวงพ่อน้อยธรรมศาลาอ่ามีโค้ดมียันต่อไปหมายเลขที่เจ็ดเดี๋ยวดูก่อนหลวงพ่อสุดพ่อสุดกาหลงนี่ค่ะเหรียญหันข้างต่อไปหมายเลขที่แปดนี่ค่ะอันนี้เป็นไม้แกะนะพี่นะนี่ค่ะอ้าวไม่ใช่เป็นไม้พี่เป็นเขาควายเขาควายเพียกนี่จัดไปสวยมากพี่ต่อไปหมายเลขที่เก้าอันนี้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคหมายเลขที่เก้าจัดไปสวยๆจึ้งๆต่อไปหมายเลขที่สิบอันนี้เนื้อปากก้าอันนี้หลวงพ่ออะไรอะวัดพระพิเรนสองห้าศูนย์หกปีศูนย์หกแล้วนะพี่จัดไปอย่างเก่าอะต่อไปหมายเลขสิบเอ็ด อันนี้เนื้อผง เนื้อออกผงน้ำมันนะพี่ นี่ ใส่จัดปั้นมือนะ หมายเลขสิบเอ็ด เหมือนกีบบัวเลย ต่อไปหมายเลขสิบสอง เจ้าพ่อพระชัยมงคล องค์พ่อคูณ นี่เป็นไง ต่อไปหมายเลขสิบสาม สมเด็จปกโพ อันนี้วัดเขาตะเขาหรือเปล่า ปีสองห้าหนึ่งสอง นี่ วัดอักขระอยู่ด้านหลัง ต่อไปหมายเลขสิบสี่นะพี่นะ หมายเลขสิบสี่ กรมหลวงชุมพร หมายเลขสิบสี่ นี่ค่ะ จัดไป ต่อไปหมายเลขสิบห้า หนุมานหลวงปู่ทิม หมายเลขสิบห้า เนื้อผง นี่สัญลักษณ์หลวงปู่ทิมเขาจะมีผงแบบนี้นะพี่นะ ต่อไปหมายเลขสิบ สิบหก สิบหก นี่ค่ะ อันนี้ชินราช เนื้อดิน ดินสีดำอ่ะ เนี่ย เนี่ย จัดไป ชิ้นใหญ่พอประมาณนะพี่นะ เขาเรียกเนื้อดินดำมั้งเนาะ เนื้อดิน ต่อไปหมายเลขสิบเจ็ด หลวงปู่เอี่ยม เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า นี่ค่ะ จัดไป นี่ค่ะ ใช่ วัดสะพานสูงหลวงปู่เอี่ยม ต่อไปหมายเลขสิบแปด อันนี้เหรียญเสด็จพ่อรอห้านะพี่นะ ปีสามเก้า ออกวัดสุทัศน์ จัดไป ต่อไปหมายเลขสิบเก้า อันนี้หมายเลขสิบเก้า เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนมันเป็นพระพุทธ อะไรชนะมาร ปิดได้เลยนะ พระพุทธอะไรชนะมาร ต่อไปหมายเลขยี่สิบ นี่ค่ะ สม <coughs> สมเด็จปีสองพันห้าร้อย นี่ค่ะ หมายเลขยี่สิบ ต่อไปหมายเลขยี่สิบเอ็ด เหรียญจุฬาลงกรณ์ หมายเลขยี่สิบเอ็ด อันนี้เขาแกะทองไปขายแล้ว ต่อไปหมายเลขยี่สิบสอง สังกัจจายหลวงพ่อเงิน หมายเลขยี่สิบสอง จัดไป ต่อไปหมายเลขยี่สิบสาม เหรียญหลวงปู่เอี่ยม หมายเลขยี่สิบสาม งดต่องดจอง คนไหนพร้อมโอนทักหาน้องแรมได้เลยนะ ทักหาได้เลย ต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่ อันนี้เป็นขุนแผน แต่ทำไมมี กุขึ้นอ่ะ ไม่รู้เป็นหลวงพ่ออะไรเนาะ นี่ จัดไปพี่ ต่อไปหมายเลขยี่สิบห้า อันนี้เหรียญหล่อโบราณนะพี่นะ หมายเลขยี่สิบห้า โคตรจริงอ่ะ ต่อไปหมายเลขยี่สิบหก ยี่สิบหก รุ่นกายทิพย์หลวงพ่อ หลวงปู่ดุล เหรียญหลวงปู่ดุลรุ่นกายทิพย์ ต่อไปหมายเลขยี่สิบเจ็ด เหรียญประพาสประพาสยุโรป เหรียญรอห้าเนาะต่อไปหมายเลขยี่สิบแปด เป็นพระปิดตา โอ้โคตรสวยอะ ต่อไปหมายเลขสามยี่สิบเก้านี่ลีลาเม็ดขนุนยี่สิบเก้าเนื้อดิน อืมเนื้อยังฉ่ำ จัดไปต่อไปหมายเลขสามสิบ อันนี้หมายเลขสามสิบ นี่ค่ะ ชอพลอยู่ด้านหลัง เอ๊ะเนื้อเงินหรือเปล่าเนี่ย จัดไปได้เลยงดต่องดจอง ต่อไปหมายเลขสามสิบเอ็ด นี่ค่ะนี่เนื้อดินพิมพ์หลวงปู่สุข จัดได้เลยงดต่องดจองต่อไปหมายเลขสามสิบสอง <coughs> หลวงพ่อคูณเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธหมายเลขสามสิบสอง ราคาหนึ่งร้อยปีสามเจ็ดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีสี่สิบสี่นะสี่สิบสี่รายการต่อไปหมายเลขสามสิบสาม อันนี้จิรดา นี่ค่ะต่อไปหมายเลขสามสิบสี่ นี่ค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาหมายเลขสามสิบสี่ ต่อไปหมายเลขสามสิบห้า หลวงพ่อเจียม สามสิบห้าหนึ่งร้อยห้าสิบจัดไปสองห้าสี่เจ็ด ต่อไปหมายเลขสามสิบหก อันนี้เป็นเต่าหลวงพ่ออะไรอะเนี่ยมองไม่เห็นเลย น้องจินแรมตาไม่ค่อยดีพี่สองสี่สองสี่ สองสี่ สองสี่สี่แปดด้วยอะไรเนี่ยเหรียญหล่อ หมายเลขสามหกนะต่อไปหมายเลขสามเจ็ด หลวงพ่อคงบางกระป๋อหมายเลขสามเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดไปได้เลยงดต่อนะคะ ต่อไปหมายเลขสามสิบแปด อันนี้เป็นพระปิดตา หมายเลขสามสิบแปดโอ้ปิดตาอย่างสวยอะต่อไปหมายเลขสามเก้า รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขสามเก้า วัดสะเยชี งดต่องดจอง ต่อไปหมายเลขสามสี่สิบ เป็นกะลาหลวงพ่อน้อยหมายเลขสี่สิบ จัดไปพี่สวยๆต่อไปสี่สิบเอ็ด เป็นเนบ หลวงพ่อ หลวงพ่อหลาเหรอนี่ ถาวโล จัดไปพี่เนบยังเก่าอะ ต่อไปสี่สิบสอง สี่สิบสองก็เป็นหลวงพ่อคูณ นี่ค่ะปีสามหก จัดไปเขาเรียกเจ้าสัวมั้งอันเนี้ยเนาะเขาเรียกเจ้าสัวต่อไปหมายเลขสี่สิบสาม นี่ปิตาเนี้ยสวยมาก จัดไปสี่สิบสามต่อไปสี่สิบสี่ชิ้นสุดท้าย เดี๋ยวจะพาไปชมสามร้อยเนาะ จอบหลวงพ่อเงินจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนี่ค่ะ สี่สิบสี่นะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะต่อไป เดี๋ยวน้องจะแรมจะพาไปชมชิ้นละสามร้อย พาไปชมชิ้นละสามร้อยดีกว่าเนาะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเล็งก่อนเอาเอาชิ้นแรกเลย เป็นพระกริ่งหลวงปู่ทิม อ่าดังด้วยสามร้อยเลยไปนะกริ่งหลวงปู่ทิม เอาต่อไป พระพรหม นี่ไม่รู้เนื้อทองคำหรือเปล่า เขามีหลวงปู่ทิมปลุกเสกด้วยนะเนี่ยเนี่ยหลวงปู่ทิมไอเนี่ย พระพรหมอ่ะเนื้อทองคำสามร้อยนะพี่นะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อทบ รูปหล่อหลวงพ่อทบนี่ ปิดได้เลยงดตกงดจอง สามร้อยนะพี่นะต่อไป สมเด็จนี่เปลือก แกะได้พี่นะ นี่ เปลือกยังหนาพี่แกะเป็นสมเด็จได้สามร้อยนะพี่นะ ต่อไปหลวงพ่อเกษม เหรียญหลวงพ่อเกษมนี่ค่ะ สองห้าสองเก้าจัดไป ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวด เนื้อตะกั่วนี่ทอทหารโคตรทอทหารอยู่ตรงนี้ จัดไปสามร้อยนะพี่นะ ต่อไปเป็นสมเด็จ สมเด็จสวยงามมากนี่ อย่างจับ บอยหลังยันจัดไปสามร้อยนะ ต่อไปเป็นพระตัดพระตัดนี่ เป็นไงความสวย สามร้อยนะพี่นะงดต่องดจอง ต่อไปเป็นพระกริ่ง นี่ค่ะ มงคลประเทศ ปิดได้เลยสามร้อยนะพี่นะ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ขี้ตาพิมพ์ขี้ตา ราคาสามร้อยจัดไปพี่สวยๆ เข้ามาดูก่อนได้นะพี่นะต่อไปเป็นเหรียญเสมาหน้ากากทองนี่เป็นไง หลวงพ่อสายบัวออกเพชรบูรณ์ตะกรุดจันทร์ จัดไป ต้องคนรู้ที่ด้วยเนาะต่อไปหลวงปู่ทิม เจริญพรบน เนื้อทองแดงนะพี่นะ นี่ระยอง สามร้อยนะพี่นะต่อไปเป็นแปะลงสี นี่โค้ดเลขเก้าอันนี้โค้ดนัมเบอร์นี่โค้ดหลวงพ่อ สามร้อยนะพี่นะจัดไป ต่อไปเป็นสมเด็จ นี่เจ็ดชั้นเก้าชั้นดูเอา ความสวยอยู่ที่ตัวสมเด็จ งดต่องดจองนะคนไหนพร้อมโอนทักหาน้องแรมได้เลย พร้อมโอนทักได้เลยนะ ส่งรูปให้ดูแล้วห้ามเงียบนะพี่ ถ้าปิดก็ส่งสัญญาณมาเลยปิดครับอ่ะเราก็จะได้วางใจเนาะเวลาคนอื่นถามเราจะได้บอกว่าปิดแล้วนะพี่นะ เพราะว่ามันชอบเขาชอบเออเขาเรียกอะไรอ่ะชอบถามซ้อนกันนะพี่ มันก็เลยต้องเร่งนิดนึงต่อไปนี่ค่ะ มันเป็นสมเด็จ ทาทอง อันนี้ไม่รู้เป็นเนื้อผงหรือเปล่า ทาทองเหมือนหลวงปู่ทิมเลยจัดไป สามร้อยนะพี่นะ ต่อไปเป็นผ้าโมลี นี่ค่ะรูปหล่อหลวงพ่อวิเชียรโมลี กำแพง จัดไปสามร้อยนะ ต่อไปเป็นพระกล่องโอ๊ยโอ๊ยนี่ เป็นพระกล่อง หลวงปู่คำพันธ์ นครพนมปีสี่ศูนย์ ปิดได้เลยสามร้อยนะพี่นะจัดไป ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวด เตารีด นี่ดูเอาแล้วแต่ความชอบเนาะ ต่อไป ผงสุพรรณ เนื้อดินเนี่ยผงสุพรรณโคตรจ้าบบอกไว้เลยน้องแรมบอกไว้เลยนะ อย่างจ้าพี่ นี่หนึบหนึบ เนื้อดินต้องดูเนียนๆ ต่อไปเป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อกบหลวงปู่กบ จัดไป ปีหนึ่งแปดกรุงเทพ นี่ค่ะจัดไปสามร้อยนะพี่นะ อ่าต่อไปจะพาไปชมชิ้นละห้าร้อยนี่อันนี้ชิ้นละห้าร้อยพี่ อามหน้าพระหน้าเสือวัดช่องแคหลวงพ่อพรม หลวงพ่อพรมวัดช่องแครุ่นก้นระฆัง รูปหล่อปั๊มทองแดงพร้อมกล่องเดิม จัดไปปีปีสี่สาม ห้าร้อยนะพี่นะงดต่องดจอง อ่าต่อไปเป็นหลวงพ่อเนมเขานอ เขมาหลวงพ่อเนม อันนี้ก็ปิดไว้ที่ห้าร้อยจัดไป พ่อเนมเขานอ ถ้าเป็นรูปหล่อนะพี่เอ้ยพี่ น้องเจแรมเคยขายมาหลายพันแล้ว องค์เดียวนะรูปหล่อ ต่อไปก็เป็นชุดหลวงพ่อเงิน นี่ค่ะเนื้อปากกาพิมพ์นิยม จัดไป ห้าร้อยนะพี่นะ มีห้าองค์ จัดไปชุดเป็นชุดเป็นพระชุดปิดไปที่ห้าร้อย เอาฝากพี่พี่ เอฟ ซี นะชอบชิ้นไหนบอก อี พี บอกหมายเลขบอกช่องให้ถูกต้องนะพร้อมโอนทักหาน้องแรมเลย ติดต่อน้องแรมได้เลยนะงดต่อแล้วก็งดจองคนไหนพร้อมทักได้เลย เอาฝากพี่พี่ เอฟ ซี นะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะสวัสดีนะคะ